สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านเสนาธิการทหารยูเครนแถลงผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าหน่วยขีปนาวุธของยูเครนประสบความสำเร็จในการโจมตีคลังน้ำมันในเมืองเฟโอโดเซียนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของแหลมไครเมียห่างจากเซวาสโตโปลเมืองใหญ่ที่สุดในไครเมียประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคลังน้ำมันที่เฟโอโดเซียเป็นคลังน้ำมันใหญ่สุดในไครเมียในแง่ของการขนถ่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมซึ่งส่วนหนึ่งใช้ตอบสนองความต้องการของกองทัพผู้ยึดครองซึ่งก็หมายถึงกองทัพรัสเซียที่ผนวกไครเมียเป็นส่วนหนึ่งอย่างผิดกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเป็นคำแถลงการของกองทัพยูเครนพวกเขายังได้ระบุนะครับว่าการโจมตีเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามบั่นทอนกองทัพและก่อผลกระทบทางเศรษฐกิจให้กับรัสเซียทางการท้องถิ่นในไครเมียที่มาจากการแต่งตั้งของรัสเซียแจ้งว่าเกิดไฟไหม้ที่คลังน้ำมันเช้าวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยไม่ได้ระบุอะไรเป็นสาเหตุแต่บอกว่าหน่วยฉุกเฉินกำลังเร่งดับไฟและต้องมีการปิดการจราจรบนถนนโดยรอบไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บขณะที่ชาวเมืองแจ้งว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งก่อนเกิดไฟไหม้ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานนะครับว่าทางการท้องถิ่นประกาศภาวะฉุกเฉินประชาชนประมาณสามร้อยคนนั้นต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากไฟไหม้รุนแรงยูเครนระบุว่าการโจมตีแหล่งพลังงานของรัสเซียเป็นการตอบโต้แบบเสมอกันฐานที่รัสเซียนั้นโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนจนทำให้ประชาชนหลายล้านไม่มีไฟฟ้าใช้อีกด้านหนึ่งนั้นเจ้าหน้าที่ยูเครนในกรุงเคียฟแจ้งว่ากองทัพยูเครนยิงสกัดโดรนสามสิบสองลำและขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินซันอีกสองลูกที่พุ่งเป้าเมืองหลวงของยูเครนในช่วงเช้าวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโดยขีปนาวุธคินซันลูกหนึ่งนั้นหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศและตกใกล้กับสนามบินสตาโรคอนสแตนตินิฟในแคว้นเดเมลนิสกี้รัสเซียอ้างว่านั่นเป็นฐานที่มั่นของเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่ยูเครนรับจากตะวันตกทางด้านวิตาลีคริสโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟก็บอกว่าสะเก็ดอาวุธตกในหลายเขตของเมืองหลวงแต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใด ยูเครนยังคงมีความหวังว่าตะวันตกนั้นจะตอบรับคำร้องขอให้ใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีเป้าหมายในรัสเซียซึ่งคำถามที่อาจมีคำตอบในการประชุมกลุ่มติดต่อด้านกลาโหมยูเครนที่ฐานทัพอากาศแรมสไตน์ในประเทศเยอรมนีในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็แถลงผ่านคลิปวิดีโอเมื่อสุดสัปดาห์ว่าสงครามอยู่ในขั้นตอนที่สำคัญขณะที่กองทัพยูเครนพยายามอย่างหนักในการยับยั้งการรุกคืบของกองทัพรัสเซียที่กำลังดำเนินการอย่างหนักในภาคตะวันออกของยูเครนขณะเดียวกันนั้นก็ต้องพยายามรักษาพื้นที่ที่ยึดได้ในแคว้นครูดยูเครนจำเป็นต้องกดดันจนรัสเซียนั้นตระหนักว่าจะไม่ได้อะไรเลยหากยังทำสงครามอยู่ต่อไปซึ่งมีแต่ความมุ่งมั่นของพันธมิตรและความเข้มแข็งของยูเครนเท่านั้นที่จะหยุดยั้งรัสเซียและเข้าใกล้สันติภาพได้กลุ่มติดต่อด้านกลาโหมยูเครนประกอบไปด้วยพันธมิตร ห้าสิบ ประเทศที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและครอบคลุมสมาชิกนาโต้ทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศและประชุมกันมาแล้ว ยี่สิบสี่ ครั้งนับตั้งแต่ก่อตั้งในเดือนเมษายนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า การประชุมครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นครั้งแรกที่เป็นการประชุมระดับผู้นำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ